ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งผมอยากจะกล้ามโตผมอยากจะกล้ามแน่นแบบเร็วๆ ไวๆผมต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับผม กราบสวัสดีท่านผมยินดีต้อนรับสู่ S Channel กันอีกครั้งผมสวัสดีเราอยู่ในช่วง Research Series นะครับผมวันนี้กับหัวข้อ สาม สิ่งที่ควรทำ ถ้าอยากสร้างกล้ามเร็วแน่นนั่นเองผมแต่ว่าก่อนเริ่มผมถ้ามือว่างๆผมรบกวนกดไลค์ให้กันก่อนนะผมใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาช่องนี้ผม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆสม่ำเสมอนะผมแต่แล้วก็ถ้าคุณเหงาดูวิดีโอคนเดียวอยู่อยากแชร์ไปให้เพื่อนคุณอย่าลืมแชร์กันไปครับผมมาดูด้วยกันนะนี่ผมจะได้ enjoy นะผมถ้าคุณพร้อมแล้วผม ไปกันนะผมคำเตือนทุกๆวิจัยมีเป้าหมายเพื่อตอบบางสิ่งบางอย่างครับผมวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของความจริงทั้งหมดนะผมแต่เนื้อหาหรือวิธีทำนั้น มันจะเหมาะกับคุณไหมผมไม่สามารถบอกได้ครับผมสิ่งที่เราจะรู้หรือว่าเรา ว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะนั้นก็คือการทดลองทำมันเองผม งั้นทั้งสามสิ่งที่ผมจะพูดถึงนะผมจะแบ่งออกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คุณเห็นมันชัดๆแล้วก็คุณสามารถที่จะจัด priority ว่าอันไหนสำคัญที่สุดอันไหนสำคัญน้อยที่สุดนั่นเองครับผม ไปกันสิ่งที่หนึ่งครับผมที่ทุกคนให้ความสนใจและเป็นอันดับหนึ่งในหัวใจของคุณเลยผมหรือติด top hit ใน Fitness Industry เลยทีเดียวนะครับผมก็คือ การออกกำลังกายผมแต่ผมให้มันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผมแล้วทำไมผมถึงให้มันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมเราออกกำลังกายอย่างมากที่สุดก็ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ค่อนข้างจะเหนื่อยและล้าแล้วนั่นเองผม แต่ว่ามันก็สำคัญนั่นเองผมและมันก็จำเป็นในการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเรานั่นเองผมงั้นเราควรทำยังไงดีผมอ้างอิงจากวิจัยในปี สองพันสิบหก ของ Sportbet นั่นเองผมโดยเขากล่าวสรุปว่าเราควร work out กล้ามเนื้อแต่ละส่วนอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์เพื่อ improve muscle growth นี่หรือการเพิ่มกล้ามเนื้อให้มากขึ้นนั่นเองผม ก็จะเห็นได้จากกราฟว่าถ้าคุณเทรนหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ผม muscle growth คุณจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะผมแต่ถ้าคุณเทรนมากกว่า สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์นะผมการเพิ่มของการสร้างกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มเป็น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนั่นเองครับผมงั้นโปรแกรมที่ผมมักจะแนะนำก็คือ full body เป็นโปรแกรมที่คุณสามารถเล่นกล้ามเนื้อทุกๆส่วนในวันเดียวได้ผมแล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมถ้าคุณเล่น full body แนะนำว่าเล่นวันเว้นวันนะผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่มันจะช่วยในการ อ่า recover ร่างกายของคุณได้อย่างดีนะผม คำถามต่อไปครับผม เราควรเล่นกี่เซตและเราควรเล่นกี่ครั้งนั่นเองผม อ้างอิงจากวิจัยในปี สองพันสิบหก ของ Journal of Sport Science นั่นเองผม จาก ดอกเตอร์ Bas Del Krieger โดยเขากล่าวสรุปไว้ว่า ยิ่งคุณเล่นจำนวนเซตมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่ง muscle gain ได้มากเท่านั้นนั่นเองหรือว่าคุณสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้มากเท่านั้น ถ้าคุณเล่นเยอะขึ้นนั่นเองผม ถ้าดูจากกราฟผม ถ้าคุณเล่น สี่เซตหรือน้อยกว่าสี่เซตต่อสัปดาห์ผม การ gain muscle ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณ train มันมากกว่า สิบ ครั้งต่ออาทิตย์นะผม มันก็จะเพิ่มเป็น เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวผม หรือเกือบ สอง เท่านะผม เยอะมากนะผม จำนวนครั้งล่ะผม จากคำแนะนำของ เอ็น เอ เอส เอ็ม ครับผม และ Personal Trainer เขาก็มักจะบอกว่าเราควร train อย่างน้อย หกถึงสิบสอง ครั้งก็พอแล้วต่อหนึ่งเซตนั่นเองผม งั้นผมจะมาดูจากวิจัยในปี สองพันสิบสี่ครับผมของ ดอกเตอร์ Bass ของ Nicholas Marks Ben Somen แล้วก็ Bett นั่นเองผม โดยเขาแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มครับผม ก็คือกลุ่มที่เป็น power lift หรือคนที่ยกน้ำหนักแบบหนักมากอันนี้ผม กลุ่มที่ สอง คือ body builder นั่นเองครับผม ก็จะเป็นนักเพาะกายครับผม ทั้ง สอง กลุ่มเล่นจำนวนครั้งที่แตกต่างครับผม power lift จะเล่นอยู่ที่ สี่ หรือต่ำกว่า สี่ ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนั่นเองผมสำหรับ body builder ครับผมจะเล่นถึง แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อ หนึ่ง เซตครับผม งั้นสรุปว่าทั้ง สอง กลุ่มสามารถที่จะมัด gain muscle size หรือว่าสร้างขนาดของกล้ามเนื้อได้ไม่ต่างกันนั่นเองผม แต่ว่า key หลักของการที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะหรือสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยนั้นคือการเล่นจนเกือบ fail นั่นเองผม หรือว่า fail เลยครับผม แต่ว่า แนะนำว่าถ้าคุณเล่นหนักมากหาคนที่เป็นคน save เพื่อทำให้คุณอ่าเขาเรียกปลอดภัยมากขึ้นในการออกกำลังกายนั่นเองผม งั้นในทางปฏิบัติเราควรทำแบบไหนดีนั่นเองผม จากคำแนะนำของส่วนตัวของผมผม ผมก็จะบอกว่าคุณควรจะ train กล้ามเนื้ออย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ต่อหนึ่งกล้ามเนื้อนะผม แล้วก็เล่นจำนวน หกถึงสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตนะผม ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้อย่างดีผม แต่อย่าลืม key หลักครับผม ต้องเล่นจน fail นั่นเองครับผม สิ่งที่สองผมก็คือการรับประทานอาหารหรือการกินนั่นเองผม ผมให้มันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับผม ก็รวมกับการออกกำลังกายก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะรวมเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ผม การกินเป็นอันดับหนึ่งหรือเป็น priority ที่สำคัญอันดับหนึ่งในการสร้างกล้ามเนื้อของเรานั่นเองผม เหมือนกับคำกล่าวที่พูดว่า you are what you eat นั่นเองผม หรือว่า คุณกินอะไร คุณก็จะเป็นแบบนั้นนั่นเองผม และการกินเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายเกือบทั้งหมดนั่นเองผม และมีส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อของคุณได้มากหรือน้อยนั่นเองผม ถ้าคุณกินน้อยไป มันก็สร้างไม่ทัน มันก็ซ่อมแซมไม่ทันนะผม แล้วก็ถ้าคุณกินมันมากไป มันก็อาจจะสะสมเป็นพลังงานไขมัน แล้วทำให้คุณอ้วนได้นั่นเองผม ดังนั้นเราควรจะ balance มันยังไงดี สิ่งแรกก็คือ TDEE หรือ Total Daily Energy Expenditure ครับผม พลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันนะผม มันทำให้รู้แล้วมันทำให้เรารู้ว่าเราควรกินกี่แคลอรี่ กินสารอาหารอะไรบ้าง ผมจะทิ้งลิงก์คำนวณไว้ให้ครับผม ก็สามารถที่เข้าจะไปกดใต้ description ไปทำกันนะครับ มันทำให้คุณวางแผนการกินคุณได้อย่างดีนั่นเองผมสองครับก็คือสารอาหารนะผม โปรตีนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมกล้ามเนื้อผม แต่ไม่ใช่แค่กินโปรตีนจะสร้างกล้ามเนื้อได้นะผม แต่เราต้องการตัวขับเคลื่อนที่ทำให้คุณสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้ หรือทำให้คุณสามารถไปออกกำลังกายได้ ก็คือคาร์โบไฮเดรตของเรานั่นเองผม คาร์โบไฮเดรตครับผมก็เป็นพลังงานหนึ่งที่สำคัญมากในร่างกายของคุณที่คุณจะต้องนำไปใช้ในการออกกำลังกายหรือดูเอ่อ activity หรือว่าการทำกิจวัตรประจำวันของคุณนั่นเองผม และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญผมที่ทุกคนมองเป็นโจ๊กเกอร์ แต่ผมมองว่ามันเป็นโจ๊กเกอร์ในปี สองพันสิบเก้า ที่ดูโอ้เป็นคนเท่นั่นเองผม ก็คือผมน้องเจ้าไขมันของเราผม ไขมันนะผมไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่ส่วนแย่ผม มันมีส่วนดีนั่นเองผม มันช่วยในการ support ฮอร์โมนของคุณให้ออกมาดีไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนจากผิวหรือผมนั่นเองผม แล้วก็ช่วยในการดูดซับวิตามินต่างๆผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ร่างกายเราอุ่นแบบไม่ต้องมีคนมากอดนั่นเองผม งั้นเราควรกินเท่าไหร่กันดีครับผม อันนี้ผมอาจจะมาพูดถึงในวิดีโอนะครับผม แต่ผมจะให้แบบ example ไปครับผม ก็คือคาร์โบไฮเดรต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม โปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไขมันอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ยกตัวอย่างให้ฟังครับผม ก็คือถ้าผมต้องกินคาร์โบไฮเดรต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กิน fat สามสิบเปอร์เซ็นต์ แคลอรี่ทั้งหมดที่ผมต้องกินคือ สองพัน นั่นเองผม งั้นจะได้เลขเท่านี้ครับผม คือคาร์โบไฮเดรต แปดร้อย แคลอรี่ โปรตีน หกร้อย แคลอรี่ แล้วก็ fat หกร้อย แคลอรี่ ก็จะรวมกันเป็น สองพัน แคลอรี่นั่นเองผม ก็สามารถเอาไปลองทำกันได้ผม อย่างแรกคุณต้องไป TDEE ก่อน ไปหาคำนวณมาก่อน แล้วคุณก็มาหารดูครับผม คุณก็จะได้การกินของคุณนั่นเองผม มาสู่สิ่งสุดท้ายผมก็คือการนอนนั่นเองครับผม เป็นสิ่งสำคัญมาก อย่าลืมนอนกันนะครับ โอเคผม ผมให้ความสำคัญมันอันดับสองเลยทีเดียว หรือว่าเป็น priority ที่สองผมให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมากกว่าการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผม แล้วทำไมผมถึงให้มันเยอะกว่าการออกกำลังกายล่ะ ต้องบอกว่าการนอนที่ดีจะช่วยในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องออกกำลังกายเท่านั้น แต่มันช่วยทำให้ระบบของคุณกลับมาทำงานอย่างปกติและอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองผม แต่ผมจะมาพูดในส่วนของการออกกำลังกายนั่นเองผม ถ้าคุณนอนน้อยผม มันจะส่งผลต่อ muscle strength หรือความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ มันทำให้กล้ามเนื้อคุณลดถอยความแข็งแกร่งลงเรื่อยๆนี่ผม ถ้าคุณนอนน้อยผม อ้างอิงจากวิจัยในปี สองพันสิบเจ็ด ของย่าบูหรือยูยูเฟอร์ซุนหลีและก็ซี่ขวาผม โดยโดยสรุปพวกเขาได้กล่าวไว้ว่าคนที่นอนอย่างน้อย แปด ชั่วโมงผมมี muscle strength หรือมีความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมากกว่าคนที่นอนน้อยอย่างน้อย หก ชั่วโมงผมก็คือถ้าคุณนอนเยอะกว่า คุณก็จะมีความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมากกว่าคนที่นอนน้อยกว่าอันนี้ผม แต่ว่าถ้าคุณนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมง หรือนอนน้อยกว่าไปเรื่อยผม มันทำให้ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อของคุณค่อยๆลดลงนั่นเองผม และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะผมที่การนอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงผมส่งผลให้ผมให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่สำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อผมเป็นตัวทีผม คุณน่าจะรู้อยู่แล้วผมก็คือเทสโตสเตอโรนนะผมฮอร์โมนในการสร้างกล้ามผมลดต่ำกว่าคนที่นอนน้อยกว่า แปด ชั่วโมงให้ผมอ้างอิงจากวิจัยในปี สองพันสิบเอ็ด ของราเชลครับผมเขาเราจะเห็นได้จากกราฟว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคนที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงครับผมจะลดลดลดลงไปเยอะกว่าคนที่นอนน้อยกว่า แปด ชั่วโมง ถ้า แปด ชั่วโมงมันจะ maintain เส้นสูงกว่าอันนี้ผม ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าเราควรอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงผมเพื่อทำให้ร่างกายกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มที่และอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองผม แต่ในส่วนนี้ผมมันเป็นแค่บางปัญหาเท่านั้นของการนอนน้อย การนอนน้อยยังมีผลกระทบในด้านอื่นๆอีกด้วยนะผม ผมอาจจะมาพูดในคราวหน้าๆเองสุดท้ายผมก็อยากจะมาสรุปให้เข้าใจเพื่อเป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาฟังกันเองผมหนึ่งครับผมคือออกกำลังกาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม train กล้ามเนื้อแต่ละส่วนอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์นั่นเองผม แล้วก็เล่นจำนวนเซตมากกว่า สิบ เซตขึ้นไปก็จะเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างดีนะผม แล้วก็จำนวนครั้ง ผมพูดเป็น basic ก็คือ หกถึงสิบห้า ครั้ง แต่ว่า key หลักมันคือการเล่นจนเกือบ fail นั่นเองผม ต่อมาอันที่สองครับ การกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม กินให้ถึง กินให้พอ กินให้ครบสารอาหาร เพื่อให้ร่างกายจะได้นำไปสร้างและซ่อมแซมได้อย่างทันนะผม และก็ควรรู้จัก TDEE ครับผม เป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆนั่นเองครับผม สุดท้ายครับผม นอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผม การนอนเยอะดีกว่าการนอนน้อยอย่างแน่นอนนะผม หรือนอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ก็ทำให้ร่างกายคุณมี performance ที่ดีนั่นเองครับผม และก่อนจากกันทุกครั้งผม หวังว่าทุกท่านจะชอบกับซีรีส์นี้ผม ถ้าคุณชอบผม และอยากจะเป็น supporter ผม แนะนำผม donate กันนะผม และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้จริงๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ ใครที่เข้ามาช่องนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆนั่นเองครับผม และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ เหมาะแก่คุณค่าแก่การนำไปฝากเพื่อน อย่าลืมแชร์กันไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับ Research Series ผมหวังว่าทุกท่านจะชอบ แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม See you ผม and stay safe ผม stay healthy แล้วก็ stay lean นะผม and peace นั่นเอง